สวัสดีครับ ช่องสวัสดีไก่แจ้ครับผม วันนี้สิพามาเบิ่งหนูครับ อ่า คอกนี้หนูอายุประมาณสองเดือนครับผม ได้เก้าโตครับ มื้อนี้อาหารให้กินเป็นข้าวปลาย เพราะว่ามื้อนี้หัวอาหารหมด มีขนโลนแหน่อยู่เด้ครับ อ่า คอกนี้เป็นหนูสามเดือนครับผม หนูสามเดือนครับ ผู้หนึ่งแม่สอง ผู้หนึ่งแม่สองครับ บ่ดุนะครับ เพราะว่าเลี้ยงแต่น้อยครับผม นี่ก็เป็นแบบใส่ยางรถไหมครับ ผมเบิ่งมาจากไอ้เฟซบุ๊กแล้วครับ ผมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งว่า ว่ามันสิเวิร์กบ่ ลองไปได้ห้ามื้อแล้วครับ จ๊ะ อ้าว หนูหายไปไสวะ สงสัยอยู่ในบ้านมันนะครับผม อ่า มาแล้วหนูอายุสองเดือนกว่าครับผม เกิดวันที่หนึ่งกุม อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เกิดวันที่หนึ่งมกราครับ แม่นบ่วะ อุ้ย ผมจำผิดครับ เกิดวันที่เก้าเดือนหนึ่งหกสาม นี่พ่อพันธุ์หลักเลยเด้อครับพี่น้อง พ่อพันธุ์หลักครับ ตัวเมียแล่นเข้าไปหันครับ ออกลูกแล้วครับผม ออกลูกแล้ว เบิ่งคอกต่อไปครับ จอบเบิ่งครับ จอบเบิ่ง จ๊ะ อ้าว หนูหนึ่งตัว คอกนี้ก็ออกลูกแล้วครับ ได้ประมาณหกตัวครับ ผมรอยเปิดเบิ่งแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ กดติดตามช่องให้แน่ อ้าว หนูเสียอีกแล้วครับ เสียไปไสวะ โอ้ เห็นแต่เห็น เห็น เห็น อ่า นี่คอกหนึ่งครับ หนู คอกนี้หนูสามเดือนครับผม อ่า คอกนี้